ป้านะคะ นี่ไงแอนยายเห็นเสาเสานี่ไงเสาอยู่ตรงนี้ข้างหลังแอน
เออนั่นแหละ
เสาของอะไรไม่รู้
ไม่รู้ว่าของทูหรือเปล่า
ดูแล้วมันไม่ใช่ทูน่ะแอนทูมันไม่ใช่แบบนั้นเหมือนกับ
อ๋อวันทูฟอร์เปล่า
เหมือนช่องอะไรยายก็ไม่รู้มันมันมันแปลกมันเสามันแปลกๆอะ เอฟ ซี ยายก็ดูไม่ออก ขอบคุณทุกคนนะคะ ส่งใจให้ลุงป้านะคะ ขอบคุณค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้อ่ายายดีใจมากเลย <laughs> ช่องยายจะได้เปิดการมองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไลฟ์มาตั้งแต่ไปอยู่บ้านเป็นปีคนเพิ่งได้ดู อ่าแม่ดาคนเพิ่งเข้ามาดูยายสองร้อยสามร้อยนี่
ดีแล้ว
เอาเป็นปีแล้วเด้คอยไปอยู่บ้านน่ะ
อ้าว
คนดูห้าคนสิบคนน่ะนะไลฟ์ทีหนึ่งคอยก็จนแบบไม่อยากไลฟ์อ่ะคิดดูเอา
เออดีแล้วดีแล้ว
จนแบบว่าแม่ดา โอ้ยไลฟ์กับคนเบิงหาคนสิบคนค่อยเลยเบื่อเลยนะกลายเป็นเบื่อเลยนะเอ
ถ้าไปอยู่บ้านก็เหมือนกันเหมือนกันทุกคน
ไม่ไม่ไม่ ตมันทำให้ยายเป็นแบบขี้เกียจไปเลยขี้เกียจทำไปเลยนะคะ
อืม
เอฟ ซี มีช่วงหนึ่งสองสามเดือนที่ผ่านมายายกลายเป็นคนขี้เกียจไปเลย เพราะว่าอะไรไลฟ์ก็ไม่มีคนดูกวาดบ้านกันแล้ว ถูบ้านกันแล้ว มันก็อยู่แต่เดิมๆใช่ไหมทำอยู่แต่ที่เดิมๆคนก็จะน่าจะเบื่อยายหรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจเนาะยายก็เอ่อเสือบอกว่ายายไลฟ์ไปเลย คนดูกี่คนก็ไลฟ์ไปก็ถูบ้านกวาดบ้านนั่นแหละยายก็บอกว่าเสือทำจนเบื่อแล้วกลัว เอฟ ซี เบื่อ ยายก็เลยว่าอย่างนี้ <laughs> ยายก็แบบว่าทำทุกวัน กลัว เอฟ ซี ก็บอกว่าดูแต่มุมเดิมๆทำกับข้าวกันแล้วทำอะไรกันแล้วกินกันแล้ว โอ้ยจะสิเปลี่ยนไปเฮ็ดแนวใดเนาะ เอฟ ซี จึงจะชอบเบิ่งยายก็ไม่แน่ใจเนาะ <laughs> โอ้ออกมาแล้วบ่เพิ่นไปนั่งอยู่ห่มไม้เพิ่นยังบ่ทันออกมาข้างนอกเด้ แต่ว่าฝั่งไหนไม่รู้ออกมาอีกคันคันกำลังขึ้นรถอีกคันหนึ่งขอบคุณทุกคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
ทำไม
ขอบคุณนะคะ
เรา
ขอบคุณนะคะไทย
มาแล้วนะคะ
อ่านได้มั่งไม่ได้มั่งยายก็อ่านให้เด้ออันใดยายบ่ได้อ่านก็บ่เป็นหยังเนาะขอบคุณ ยายสมรเกิดมาโง่เนาะไม่อยากโง่ดอกแต่มันก็โง่เอานักข่าวนี่เพิ่นมันบ้านกลับบ้านอยู่
ต้องคุ้นเสียงปิดประตูแล้วค่ะ
โอ้นักข่าวนี่ยังไม่กลับบ้านเลย
นกก็บินกลับมา
เพิ่นยังถามลุงอยู่ ผมสิใส่เพิ่นสินำหมู่เฮาไปหม้องสัมภาษณ์ที่นี่ เพราะว่า เราน่าจะไปที่เดิมนะ ถ้าไปสัมภาษณ์นะคะ เอฟ ซี นักข่าวช่องนี้ยังยังไม่ไปยังไม่ยังอยู่อยู่ นี่รถเก๋งก็ยังอยู่กำลังส่องไปข้างในนี่ นี่เดี๋ยวยายจะให้ดูนี่เพิ่นกำลังส่อง นี่ เพิ่นซูมเอาเต็มที่เลยนั่น เพิ่นซูมแบบยังคักเลยได้นั่น กล้องเพิ่นก็สูงสูงนำพุด เห็นบ่นักข่าวมาแล้วนั่น เพิ่นซูมคักซูมแน่พี่น้อง เข้ามาช่องยายเยอะๆหน่อย
ห้าสิบกับหกสิบสองดูสิคะต่างกันเรา
แล้วแล้วแม่ดาไม่เอาขากล้องมาเหรอ
ไกลไกลเลยนะ อ๋อนั่นไงอยู่นู่นค่ะ
อ๋อเหรอ เก่งเนาะถือแบบนี้ก็ได้
ได้นี่ไง
ยายสมรสวยจ้า โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยบ่มีหยังให้
สวยจริงค่ะสวยจริงค่ะต้องเลี้ยงเลยเนาะต้องเลี้ยงหมูกระทะเลยนะต้องเลี้ยงหมูกระทะเลย
เออบ่มีหยังให้ขอบคุณค่ะ โอ้ ยยายอ้วนแห้งเด้อพี่น้อง
นั่นไงค่ะกำลังออกมาแล้วค่ะ
เชื่อไหมแม่ดา
หือ
แบบแบบเราไม่เคยอ้วนใช่ไหม
อ๋อเหรอคะ
อ่าพออ้วนแล้วมันจะเหนื่อยเนาะ
อืม
มันเหนื่อยพูดนิดๆยายก็เหนื่อยนะ เอฟ ซี เหมือนกับว่า
กำลังจะออกมาแล้วค่ะ
กินกินนิดๆหน่อยๆก็อิ่มเหมือนจะออกมาแล้วนั่น
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะกำลังออกมาค่ะ
เออพากันเดินมาแล้ว เพื่อนๆเดินออกมาแล้ว แต่ยังไม่เห็นลุงนะ
อืม นั่นไง
เดี๋ยวยังยัง
เดี๋ยวก็ตามมา
เดี๋ยวแต่เพื่อนๆอ่ะเดินออกมาเฉยๆ เพื่อนๆมีใครมั่งมีอ่า มีอะไรนั่นน่ะนะปุ๊กับใคร
ปุ๊ สาวป้านแล้วก็
แล้วก็ใคร เอฟ ซี เอฟซีสองคนน่ะเอฟ
เออแล้วก็เอฟซี
ซี สองคนแม่อะไรนะที่ว่าเพิ่นติดตามพวกเราตลอดเลยนี่เออออกมาแล้วนี่อืมออกมาแต่ว่าคุณลุงยังไม่ออกมานะ ส่งใจมาให้ลุงป้าด้วยบ่ได้ซ่องเข้าไปเด้อบ่บ่แม่นนักข่าวใดไกลปานใดเพิ่นก็ซูมเอาเพิ่นก็พีเอาเพิ่นก็ย่องเอา <laughs> ข่อยบ่แม่นนักข่าวข่อยบ่ส่องดอกเด้อ <laughs> เดี๋ยวถ้าลุงกับป้าออกมาก็ค่อยเห็นเอา เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาแล้ว ส่งใจมาให้คุณลุงคุณป้าก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่มุกดาหารเด้อจ้า มาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้านะคะ นี่ไงแอนยายเห็นเสาเสานี่ไงเสาอยู่ตรงนี้ข้างหลังแอน
เออนั่นแหละ
เสาของอะไรไม่รู้
ไม่รู้ว่าของทูหรือเปล่า
ดูแล้วมันไม่ใช่ทูน่ะแอนทูมันไม่ใช่แบบนั้น เหมือนกับ
อ๋อวันทูฟอร์เปล่า
เหมือนช่องอะไรยายก็ไม่รู้มันมันมันแปลกมันเสามันแปลกๆอะ เอฟ ซี ยายก็ดูไม่ออก ขอบคุณทุกคนนะคะ ส่งใจให้ลุงป้านะคะ ขอบคุณค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้อ่ายายดีใจมากเลย <laughs> ช่องยายจะได้เปิดการมองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไลฟ์มาตั้งแต่ไปอยู่บ้านเป็นปีคนเพิ่งได้ดู อ่าแม่ดาคนเพิ่งเข้ามาดูยายสองร้อยสามร้อยนี่
อ๋อดีแล้ว
เอาเป็นปีแล้วได้คอยไปอยู่บ้านน่ะ
อ้าว
คนดูห้าคนสิบคนน่ะนะไลฟ์ทีหนึ่งคอยก็จนแบบไม่อยากไลฟ์อ่ะคิดดูเอา
เออดีแล้วดีแล้ว
จนแบบว่าแม่ดา โอ้ยไลฟ์กับคนเบิงหาคนสิบคนค่อยเลยเบื่อเลยนะกลายเป็นเบื่อเลยนะเอ
ถ้าไปอยู่บ้านก็เหมือนกันเหมือนกันทุกคน
ไม่ไม่ไม่ ตมันทำให้ยายเป็นแบบขี้เกียจไปเลยขี้เกียจทำไปเลยนะคะ เอฟ ซี มีช่วงหนึ่งสองสามเดือนที่ผ่านมายายกลายเป็นคนขี้เกียจไปเลยเพราะว่าอะไรไลฟ์ก็ไม่มีคนดูกวาดบ้านกันแล้วถูบ้านกันแล้วมันก็อยู่แต่เดิมๆใช่ไหมทำอยู่แต่ที่เดิมๆคนก็จะน่าจะเบื่อยายหรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจเนาะยายก็เอ่อเสือบอกว่ายายไลฟ์ไปเลยคนดูกี่คนก็ไลฟ์ไปก็ถูบ้านกวาดบ้านนั่นแหละยายก็บอกว่าเสือทำจนเบื่อแล้วกลัว เอฟ ซี เบื่อ ยายก็เลยว่าอย่างนี้ <laughs> ยายก็แบบว่าทำทุกวัน กลัว เอฟ ซี ก็บอกว่าดูแต่มุมเดิมๆทำกับข้าวกันแล้วทำอะไรกันแล้วกินกันแล้ว โอ้ยจะสิเปลี่ยนไปเฮ็ดแนวใดเนาะ เอฟ ซี จึงจะชอบเบิ่งยายก็ไม่แน่ใจเนาะ <laughs> โอ้ออกมาแล้วบ่เพิ่นไปนั่งอยู่ห่มไม้เพิ่นยังบ่ทันออกมาข้างนอกเด้ แต่ว่าฝั่งไหนไม่รู้ออกมาอีกคันคันกำลังขึ้นรถอีกคันหนึ่งขอบคุณทุกคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะไทย อ่านได้มั่งไม่ได้มั่งยายก็อ่านให้เด้ออันใดยายบ่ได้อ่านก็บ่เป็นหยังเนาะขอบคุณ ยายสมรเกิดมาโง่เนาะไม่อยากโง่ดอกแต่มันก็โง่เอานักข่าวนี่เพิ่นมันบ้านกลับบ้านอยู่ โอ้นักข่าวนี่ยังไม่กลับบ้านเลย เพิ่นยังถามลุงอยู่ ผมสิใส่เพิ่นสินำหมู่เฮาไปหม้องสัมภาษณ์ที่นี่ เพราะว่า เราน่าจะไปที่เดิมนะถ้าไปสัมภาษณ์นะคะ เอฟ ซี นักข่าวช่องนี้ยังยังไม่ไปยังไม่หยุด
เทวไทยก็มาได้เสียงดังหลายผมช่องอื่นก็ได้เสียงก่อนเสียงดังหลายโอ้
เห็นว่านี่ นี่ได้สีมาอืม ฮะ
ช่องอื่นก็ได้ยินมาสั่นละเออมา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 ซ่องใดได้ยินอันแฟมิลี่บ้านหน้ามาส่องโอ้สวัสดีครับพ่อใหญ่
มีชัยชนะ อย่างค่ะ
มาพี่มีแนวสิบอกนะมานี่
สาธุนะคะ
โอ้ยพ่อใหญ่นี่ไหม
ขอให้สมความปรารถนะคะ คุณแม่สุพนาถมัน
โอ้เจ้าเจ้าทำยิงเด้อเจ้าจำไว้
จะรู้เรื่องค่ะใช่ค่ะตอนเย็นๆนะคะทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เอาล่ะ พอบ่อใหญ่เพิ่นมานะ
นะคะอยู่เป็นกำลังใจด้วยกันนี่แหละค่ะ
พ่อบ่อพ่อบ่อไหม
คนดูเป็นร้อยเลยเหรอ
เออพ่อบ่อพ่อบ่อเจ้าไป
ใจให้ลุงป้านะคะ
อือหือคนดูเยอะจัง
โอ้
ขอบคุณ เอฟ ซี
เขาบอกพ่อบ่อเขาบอกกับมานั่ง ผู้บัญชาการที่บ้าน
ห้าร้อย อืม
เปล่า
ดูตั้งห้าร้อยเลยเหรอ
ไหมยังไม่เห็นค่ะแต่ว่า
โอ้สองร้อยกว่า
นะคะ
อันอันแต่ละมือแต่ละเว้นอันอันพวกเจ้าไปอย่าลืมเพจเพิ่นนะครับผมเพจเพจเพจเอียงก่อนเพจบ้านสวน
ก้มหน้าก้มตากันอยู่นะคะแต่ยังไม่เห็นค่ะ
รถเฟซบุ๊กบ่
เตือนใจนะคะสวัสดีค่ะแม่ดา
โอ้ครับผม
ส่งกำลังใจให้
อันเฟซบุ๊กเพิ่นนะครับผมไปเบิ่งอันเที่ยวให้เพิ่นนำเด้อ
ป้า ชนะ
เฟซบุ๊ก
ค่ะ สาธุค่ะ
นั่นแหละครับผมอันเดี๋ยวตนเพิ่นนะอันสวนน้ำเพิ่นนะครับผม